วัสดีครับผมวันนี้นะครับมาเล่นกับน้อง
สวัสดีครับ
Aomsin นะครับเป็นเกมแรกของ อาร์ โอ วี เลยนะไม่ได้จับมาเล่นมานานมากเลยใช่ไหม
ใช่
วันนี้มี เอฟ ซี มาเล่นด้วยนะครับผมขอเสียง เอฟ ซี หน่อยได้ไหม โอ้ย เอฟ ซี นะครับ วันนี้ เอฟ ซี นะ offlane เป็นอะไรเนี่ยอันเลนนะ แล้วก็มีเรียวมะเป็น support นะครับผมแล้วก็มี mage เป็นกาลี ป่าเป็นนาคอสนะครับโอ้โหแล้ว Aomsin เป็นแวนนะฮะวาวไฮ แล้วเดี๋ยวพ่อเป็น โค้ชให้ในการเดินเกม
ใช่
ยินดีต้อนรับสู่อาร์
มาแล้วครับผมไป
โอ วี
ลุยครับทุกคน สู้ สุดใจขาดดิ้น เราอยู่กับเรียวมะเดี๋ยวให้เรียวมะช่วยซ้อนเรา
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ใจะเย็นใจะเย็นเงินต้องเอาให้นำเขาก่อน
จงสู้ อย่างชาญฉลาด
ถ้าเงินไม่นำจะแย่เอา พุ่มนี้หลบพุ่มนี้ครับ สู้ๆครับทุกคน เพื่อชัยชนะแพ้ไม่เป็นไรครับเล่นสนุกครับผมหนูได้เล่นกับ เอฟ ซี ก็ดีใจแล้วใช่ไหมออมใช่ไหม
ใช่
เอาเลยเรียวมะ
เลือกสู้ดีกว่าเลือกซ่อน
เอาเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนนี่เก็บตังค์ก่อนเดี๋ยวฟาร์มให้หมดเลย เมดมันอยู่สองตัวถ้าไม่ไหวลงละลงล่างไปฮิวนะ ไอ้นี่จะมาแล้วเอนโซจะมาแล้วเตรียมตัว เอนโซมาเอนโซมานี่นี่โอ้ย
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
เอาเลยเนี่ยเอาเอาขโมยคีปมัน ขโมยคีปป่ามัน ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ได้ถอยมาเอาคีปตรงนี้ครับสวยเมดสวย
First blood.
นี่อะไรนี่โอ้ยสวยสวยดิสวย
An ally has been defeated.
สวยดิครับ
You have defeated an enemy.
นี่ออมต้องกดดันเลนอย่างนี้ออมต้องกดดันเลน
An ally has been defeated.
อ้าวอ้าวอ้าวสวยสวย สวยครับอย่างนี้สวย สวย
เรื่องเลย
สวยสวย อ้าวออมมาออมลุยต่อออมเรียกเก็บตังค์เร็ว
Enemy has been defeated.
ออมนี่เก็บตังค์
You have defeated an enemy.
สวยทุกคนสวย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ถอยเลยออมถอย ถอย ตามเพื่อน ถอยก่อนไปถอยถอยถอยไปเอาคีปไปเอาคีปข้างล่างไปเก็บตังค์เอาคีปก่อน
ถอย
ถอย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 มันโดนดึงถอย
แล้วทำไมมันดึงแต่ออมเนี่ย
ก็มันต้องดึง carry อยู่แล้วถอยเลยมันตาย
You have been defeated.
ดึงแต่ออมอ่ะ
ขอโทษด้วย
มามามา ออมไม่ไหวเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวจะสอนให้เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อสอนให้ใจเย็นๆออมต้องดูเพราะว่าตาเนี้ยเขาจะเล่นเล่นออมเยอะที่สุดเพราะ
ถอยอยากจะเชื่อ
Defeated.
ว่าออมเป็นตัวต้นเกมเข้าใจป่ะ
Dragon and Slayer have appeared.
ตอนนี้ทุกคนกำลังทำเลนเลียวมะถ้าไม่ไหวรีเลือดเลยนะครับ ไม่เป็นไรเรา ค่อยๆเล่น เมื่อกี้ออมมาถึงก็ถูกดึงในชักกระเยอะเลย <laughs> ใช่ป่ะ
ใช่
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
โอ้โห เอาสิมามา
Dragon has been
You have defeated an enemy.
ได้ได้ เดี๋ยวมาถอยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายเลือดรีเลือดโลแล้ว
มึนละสิ ฮ่าฮ่า
เราต้องรีบหาตังค์จำไว้หาตังค์คือเอาจาก creep ป่าหรือว่า
ไม่ทำไมเรา ต้องหาตังค์
creep lane เอ้าไม่งั้นเราก็ไม่รวยดิไม่รวยเราก็ไม่มีของซื้อ item
จงสู้
โอ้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 มาอีกแล้ว
อย่างชาญฉลาด
Slayer has been defeated.
สวยครับ โอ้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 เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเราไม่ต้องรีบ
รวมตัว
อาเลนลึกไปอาเลน
An ally has been defeated.
อ้าวสวย ได้ได้ได้พร้อมพร้อมเลยเดี๋ยวมาพร้อมเลย
โจมตี
เอาได้นะนี่สวย
skill สอง
สวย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 ครับนี่แต่ถ้าเพื่อนเข้าเราก็เข้าต้องต้องเข้าตามเพื่อนหน่อยเข้าใจไหมไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนตายเพื่อนโดนลุม
An enemy has been defeated.
ทายสิว่าใครกำลังมา
An ally has been defeated.
สวยเดี๋ยวมาสวย สวย
You have defeated an enemy.
นี่มัน ต้องโหดๆเข้าใจไหมหนู
Double kill.
เอ้าหนูส่งไม้ต่อน้องหนูเร็วน้องหนู
โจมตี
น้องหนูน้องหนูเดินมานี่เดินเออเดินไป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 น้องหนูช่วยตีลิงได้ไหมครับได้ครับผมเอ้าออมอย่ายืนเฉยไปเคลียร์
วูคอง
creep เคลียร์ creep เคลียร์ creep โอ้โหโอ้โห
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
สุดยอดเลยครับ ตอนนี้ตีป้อมตีป้อมเอาป้อมไหวไหมไป
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
อย่าช้าอย่าช้าเร็ว creep เข้าแล้วรีบตีป้อมยิงยิงยิงอย่างเดียวรีบยิงรีบยิงแล้วถอยเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ยิงเสร็จรีบถอย ถอยครับ
Your team has destroyed a
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนโดนลุมเร็ว
อย่างเดียวมันไม่
tower.
เนี่ยเข้าป่านี่เลยเข้าป่าเลยเข้าเลยล้อมปิดปิดรีบเลยไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนต้องช่วยเพื่อนแล้วลุมอย่างเดียวเราชนะแน่นอนเอาเลยใส่
พอหรอกนะ
skill ให้หมดสวยสวยแวนสวยสวยสวยครับเอาโดนดึงอีกแล้วเป็นชักเขยออีกแล้ว
Onslaught.
โดนชักเขยอ
อาเลนอาเลนเปลี่ยนเลนกับแวนเลยอาเลนลงล่างไปเลยแวนขึ้นบนแวนแวนขึ้นบนไปเลยเออสวยเอาเลยสวยสวยยิงยิงให้ยั้งยิงให้ยั้
An ally has been defeated.
ง ไม่น่าปล่อยไม่น่าปล่อยถอยนะถอยนะมันมาแล้วนะถอยนะยิงยิงให้ย้ำต้องกระหน่ำ
โอ้ย โดนชักเขยออีกแล้ว
ยิงกระหน่ำกระหน่ำกระหน่ำสวย
ไปเติมเลือดก่อนได้ไหม
โอ้โหแวน double kill ครับโอ้โห
พ่อไปเติมเลือดก่อนได้ไหม
ได้ได้ไปฮิวฮิวกดนี่อะไรอยู่เฉยเฉยเฉย warp กลับบ้าน
นี่วิ
นาคอสทำเลนสวยครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ทำไมพ่อเป็น คริสต์มาสด้วยอะ
Your team has destroyed a tower.
อาเลนไปล่างเลยทำทำทำ wave ล่างเลยเดี๋ยวแวนไปกลางไปเอาป้อมกลางก่อนไปช่วยเอาป้อมกลางก่อน
จงสู้ อย่างชาญฉลาด
เพราะป้อมบนแตกแล้วล่างแตกแล้วไปเอากลาง ยอดสุดยอดโอ้โหทีมเราสุดยอดเลยอ่ะโอ้โหไม่
ใช่
ธรรมดาที่ไหนอ่ะเฮ้ยช่วยช่วยอาเลนหน่อยอาเลนจะโดนปิดอีกแล้วเดี๋ยวเอาป้อมเลยเร็วเอาป้อมก่อน
ทายสิว่าใครกำลังมา
ยิงเลยไม่ต้องกลัว
Your team has destroyed a tower.
ยิงอย่างนี้ พอพอเอาคีบคีบดิครับจะปล่อย
Shut down.
เอ้าไม่เห็น
คีบ
Enemy double kill.
มาสลับหน่อยสลับหน่อยสลับหน่อยยิง skill หนึ่ง skill หนึ่ง skill หนึ่งโอ้
An ally has been defeated.
โห skill หนึ่งเลย skill หนึ่ง skill หนึ่ง skill skill
Legendary.
skill ใส่ไป
โอ้
สลับสลับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
ไม่ทัน
Down.
เป็นไร
ไม่ทันแต่จะเกิดไม่ทัน
ขอทันมาเกิด
Enemy has been defeated.
แล้วขอเย็นหน่อย
เดี๋ยวใจเย็นผัดกันไอ้หนู
ขอเย็นหน่อย
ผัดกันผัดกันผัดกันเราต้อง
Enemy ultimate.
วันนี้เราแบบเราแบบเล่นกับ เอฟ ซี ไงตรงนี้นึง
ฝากดูแลป้อมด้วย
เราต้องแบกเขาแล้วก็ต้องให้เขาแบกเราด้วย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไรเกมเรายังนำอยู่ครับทุกคนอย่าเสียป้อมกลางนะพยายามเอาให้อยู่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ตอนนี้คืออะไรอ่ะสิบสิบห้าวิ
เราต้องรอด
ได้เลย
สิบห้าฝั่งเราฆ่าได้สิบห้าตัวแล้วฝั่งเขาฆ่าได้สิบสอง
ฆ่าเรา
เดี๋ยวก่อนนะโอ้เราฆ่าไปเก้าแล้วเป็นแวนฆ่าไปเก้าตัวสุดยอด
อยากเล่นแล้วอ่ะ
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
ใจเย็นเนี่ย เฮ้ยต้องช่วยกลางหน่อยกลางโดนโถมครับกลางกลางเพียบเลยกลางสามตัวเนี่ย
รวมตัว
ช่วยกลางหน่อยระวังโดนปิดนะ
สามหนึ่งสอง
พุ่มเพียบตรงพุ่มกลางเพียบเลยสามตัวบอกเลยเออช่วยอยู่ช่วยอยู่ไม่ต้องกลัวช่วยอยู่ไหวไหว
Enemy has been defeated.
ไหว
An ally has been defeated.
อีกจบ ได้นะจบได้นะ จบได้นะ
Shut down.
ไม่ต้องกลัวโอ้โหไม่ทันช่วยเรียกไม่ทันเหรอเดี๋ยวไปไปปิดเทลก่อนเทลข้างล่างเทวนัทเลียวมะตามมาอาเลนอาเลนปิดปิดเทลเทลข้างล่างเข้าเลยเข้าเลยเทลอยู่ล่างเห็นไหมเอาเทลเลยเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไอ้พวกเดินไม่ดู map เนี่ย
Your tower has been destroyed.
ปิดเอาเลย นี่เลยนี่เลยเนี่ยสวย
โอ้ตายแล้วเนี่ย
An enemy has been
ป้องกัน วอลไฮ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
defeated.
พ่อพ่อจะตายแล้วเนี่ยพ่อต้องให้ออมนะ
พ่อหนุ่ม เออไม่ตายเขาเขายังไม่ตายไงรอก่อนใจเย็น
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
พ่อหาทางให้
โอ้ยังไงพ่อก็ไม่มีทางตายหรอก
ตอนนี้พ่อลูกทะเลาะกันครับ <laughs> รอก่อนโอ้ยสู้เพื่อชัยชนะเพื่อชัยชนะเออเรารอก่อนรอก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพุ่มพุ่มมันไปเอามันไปเอา
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
dark มันไปเอา dark
จงสู้
ใครก็ได้เดินหน่อยเดินนำหน่อยเดี๋ยวพี่ตามพี่ตามไม่ต้องกลัวพี่ตามอยู่แล้วเอาเลยใส่ได้ใส่ใส่ได้ใส่นะใส่ได้ใส่ใส่ได้ใส่ใส่ได้ใส่พี่ช่วยอยู่ไม่ต้องกลัว
Enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัว
An enemy has been defeated.
ครับ
An ally has been defeated.
dark ต่อเลย dark ต่อ dark ต่อแล้ว
An enemy has been defeated.
สวยสวย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สวย
Your
สวย
Tower has been destroyed.
หนีอีเทลหนี มาดิเทลเทลโอ้โหกาเปล่าเทล
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
พ่อยังไม่ตายใจเย็นๆค่ะพ่อหนุ่ม
โอ้ยยังไงก็ก็ไม่ได้หรอกพ่อเชียร์
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวให้ละรอรอรอ เทลเทลเทลอีเทลต้องกลับอีเทลให้ได้ก่อนอุ้ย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 เต็ม
An ally has been defeated.
อุ้ย
You have been defeated.
ถอย ขอโทษด้วย ได้เลย ขอโทษด้วย
ไม่ไหวไม่ไหวเอ่อรีเลือดก่อนนะครับผม
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ ได้เลย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
โอ้โหทีม เอฟ ซี เรานี่ใช้ได้เนี่ย แค่เกมแรกก็สุดยอดแล้วเกมแรกก็มันแล้วใช่ไหมออม ยอดเลยฮะทีนี้วันนี้เราจะไหวเปล่า เย็นเย็น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เราต้องรอด
เดินรวมเลยนะตอนนี้เดินรวมกันได้แล้วห้าคนเลยเดินรวมเอาเลนกลางเลยครับ จริงๆฝั่งตรงข้ามไม่ได้เก่งนะเพราะเขาไม่ดูพุ่มแล้วเงินเขาตามด้วย
An enemy has been defeated.
เดินรวมจบได้เลยนะระวังลิงลิงซ้ายมือ
ทายสิว่าใครกำลังมา
ออมเดินตามเพื่อนเลย เดินตามเพื่อนเลย เดินตามเพื่อนเลยครับ ไป
Your team has destroyed a tower.
จบได้ ผู้เดินกลางจบได้เลยมันตายสองแล้ว เอาไหวก็รีบเคลียร์เลยเคลียร์คลิปเคลียร์คลิปให้ไว เก็บเก็บเก็บเทลหน่อยเอาเทลให้อยู่อะ เอาเทลให้อยู่แล้วเร็วสวยเข้าไปสวยสวย
Ultimate.
ถอยถอย สวย
Shut down.
เอาสู้กันโอ้โห
Enemy double kill.
เห็นไหมถ้าเทลมันเกิดเนี่ยเสร็จนะออมเล่น
Enemy triple kill.
ไม่โหด
You have been defeated.
ออมต้องกดดันเลนกว่านี้หน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเอาเคลียร์เคลียร์คีบกลางหน่อยอย่าให้มันเข้าป้อมเราได้ ถอยเลยไม่ไม่น่าไหว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่น่าไหวไม่น่าไหวปล่อยเลย
Destroyed.
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราถอยก่อนเราต้องเก็บเทลก่อน
ฤดูกาลล่า เริ่มขึ้นแล้ว
ถ้าเราไปทีละตัวเราจะตายครับเราต้องรอก่อน
Enemy bloodbath.
มันสู้เราไม่ได้อยู่แล้ว ถอยนะมันได้มังกรตอนนี้มันได้มังกร บัฟมังกรเราต้องถอยก่อนครับ เราเพื่อนไม่ครบด้วย เดี๋ยวเข้าแล้วค่อยเข้านะเอาลิงเลยลิงนะโอ้ย
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
Enemy dominated.
โอ้โหจะไม่ไหวจริงเหรอวะเนี่ย
An ally has been defeated. You have been defeated.
เทลมันเกิดอะ
พ่อตาย
Your tower has been destroyed.
เทลมันเกิด
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เราล้วงเทลไม่ได้ไง
Enemy ultimate.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
<laughs> โดนเป็นชักเขยอ <laughs> ไม่เป็นไร โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ จาก สวยๆ
Enemy double kill. Shut down.
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นะ เดี๋ยว
ฤดูกาลล่า
เดี๋ยวเรา
เริ่มขึ้นแล้ว
เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวเราเล่นเล่นอีกซ้อมมืออีกเกมหนึ่งโอ้ตอนนี้แวนได้ เอ็ม วี พี ครับ ไม่เป็นไรครับ อย่าไปซีเรียสครับผม